สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับสำหรับ อี พี นี้นะผมก็จะมาอัปเดตนะครับผมเจ้าออโต้นะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็อายุได้สามเดือนแล้วนะครับสามเดือนนะครับก็เสริมหล่อมาแต่ หูนะผมยัง ยังไม่ตั้งดีเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ตัดตัดเบอร์ยาวนะผมตัดเบอร์ที่ยาวนะครับนี่นะครับ สำหรับออโต้นะครับผมตัวนี้ก็ สามเดือนกว่าแล้วนะฮะสามเดือนกว่าแล้ว จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับผม ฝรั่งเขาเรียกว่าเป็นสีสีฟอนต์นะครับผมสีฟอนต์นะครับผมก็ ปากมอมนะครับผมปากมอมสีบูนะครับสำหรับเจ้าออโต้นะครับ ตอนนั้นที่ถ่ายก็ยังยังไม่ถึง ยังไม่ถึงสามเดือนเลยนะครับยังไม่ถึงสามเดือนนะครับผมสำหรับสำหรับออโต้นะครับผมตอนนี้ก็อายุสามเดือนกว่าแล้วครับผมนิดๆนะครับผม ดูกระดูกขาครับ กระดูกขา กระดูกขาครับผมใหญ่มากครับผมกระดูกขาดูครับใหญ่มาก นี่ครับผม กระดูกขานะครับ ก็ถือว่าฟอร์มมาดีนะครับผม ข้อเขานี้จะเป็นบัวโบร้อยนะครับผมบัวโบบัวโบเลือดร้อยนะครับแล้วก็ แม่ก็ แม่จะเป็นอ่าเลือดอ่าบูลลี่ เอ็ก แอล แล้วก็แบนด็อกนะครับผมอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าชุดนี้ก็ถือว่าอ่า สุดๆนะครับผม นี่นะครับผมดูกระดูกอีกทีนึงนะครับผมกับแขนผมนะครับ ใหญ่มากนะครับ สำหรับออโต้นะครับ ก็ ลักษณะนิสัยตอนนี้คือเป็นหมา อ่านิสัยแบบว่า อ่า แบบนิ่งๆนะครับผมนิ่งๆนะครับนิ่งๆนะครับผมชอบเลียนแบบนะครับผมชอบเลียนแบบนะครับเลียนแบบแล้วก็ ชอบเห่าตามนะครับผมก็ตามภาษาเด็กนะครับเนาะ ที่เท่าที่สังเกตนะครับผมเดี๋ยวมาดูตอนช่วงอายุ อ่าสี่ถึงเจ็ดแปดเดือนอีกทีนึงนะครับผมเขาจะมีความเป็นตัวเองเขามากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับเจ้าออโต้นะครับ ก็ถือว่า เป็นหมาที่ที่ฉลาดครับผมแล้วก็นิ่งสอนง่ายนะครับนะครับผมสอน สอนไม่เท่าไหร่นะครับผมแทบจะไม่ได้เอาอะไรล่อเลยนะครับผมแค่ ขอมือธรรมดานะครับผมก็ก็เป็นแล้วนะครับผมสำหรับออโต้ นะครับผมเดี๋ยวผมดูนะครับ ก็ มือ มือก่อน มืออยู่ไหนมือมือเร็ว มือเร็ว อ่าครับ <laughs> ก็แบบก็ยังยังไม่ค่อยเก่งนะผมแต่แต่รู้ แต่รู้ว่าต้องให้มือแต่ยังไม่ค่อยรู้จังหวะเท่าไหร่นะครับ เอาลุกขึ้นก่อน อืมลุกขึ้น จับวางได้นะครับผมจับวางได้นิสัยนิ่งมากนะครับแล้วก็ฉลาดครับตัวนี้ มือมืออยู่ไหน มือพ่อหน่อยเร็ว มืออยู่ไหนไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นมือก่อน มือก่อนมือก่อนมือให้พ่อก่อน มืออยู่ไหน มืออยู่ไหน เออเก่งมาก อีกทีอีกที อีกทีเด้อแนวเออเก่งมาก ก็ ถ้าตัวไหนมัน มัน มันฝึกยากนะครับผมก็ ก็ช้อนได้นะครับผม ช้อน ช้อนแล้วก็ค่อยจับจับเอาเลยก็ได้นะครับผมแต่อันนี้มันเป็นเองนะครับผมเนี่ยออโต้นี่มันเป็นเองเพียงแค่ว่าขอมือขอมือเนี่ย อืมมันไม่รู้มันเอามาจากไหนครับมันก็มาวางเลยครับเอามือมาวาง ถ้าตัวไหนไม่เป็นก็ค่อยๆช้อนเอานะครับเนี่ยช้อนอย่างนี้ ถ้ายอมให้จับเนี่ยก็ถือว่า อ่ามาที่ทางที่ดีครับผมมีแนวโน้มที่จะเป็นเร็วนะครับสำหรับ ลูกหมานะครับผมสำหรับลูกหมาสามเดือนนะครับเนาะ ถ้าให้จับนะ เนี่ยอย่างนี้ ถ้าให้ช้อนมือนะ อย่างเงี้ย บ่อยๆแล้วเรามาขอแล้วเรามาแบมือขอมือขอมือเงี้ย เป็นครับแบบนี้เป็นง่ายนะครับ แบบนี้เป็นง่าย กำลังเล่นครับผมตอนนี้สามเดือนกำลังเล่น อ่าอีกทีดิ ไหนพี่ๆน้องๆดูดิไหน ออโต้ทำไง โต้ทำไงอ่ะ ออโต้ทำไงครับ โต้ทำไงฮะ <laughs> อะไร ออโต้ทำไงมานี่มานี่มานี่ ยืนนี่หล่อขนาดไหนเนี่ย ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ <laughs> ก็ ค่อยๆฝึกนะครับผม ค่อยๆฝึกช่วงแรกๆเนี่ยเราฝึกเนี่ยให้เราลูบตัวลูบ เนี่ยลูบตัวลูบคอลูบหัวนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผม ให้เขายอมทุกอย่างนะครับผมแล้วก็มันจะสอนง่ายนะครับผม อันนี้ส่วนเรื่องนั่งนี่คือผมยังไม่ได้จริงจังนะผมแต่มันมันเริ่มนั่งเป็นแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าออโต้นะครับนะ อืมไหนมือ มืออยู่ไหน มือให้พ่อมา มือให้พ่อมา ก็อนาคตนะครับผมอนาคต นะครับผมก็ไว้ทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับ เดี๋ยวมาดิดิเออ นี่ หล่อไหม ฝากด้วยนะครับผม อี พี นี้ไม่มีอะไรนะครับผมฝากกดไลค์นะผมฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ดูข้างๆครับดูข้าง ข้างๆก็จะประมาณนี้นะครับ สามเดือนนะครับผมสามเดือน พ่อเป็นอ่าบูโบนะครับผมบูโบร้อยนะครับผม แม่บูลี่นะครับผมบูลี่มีเลือดแบนด็อกด้วยนะครับผม ครับ ช่วงแรกๆถ้าลูกหมาไม่นิ่งให้เราให้เราเอามามาเล่นอย่างนี้ครับผมลูบจับนู่นนี่นั่นนะครับผม จับให้เขากดตูดนั่งบ้างอะไรบ้างนะครับผม ขอมือบ้างอะไรเงี้ย พยายามจับ จับอะไรให้เขาได้ทุกส่วนนะครับผมจับหัวจับหัวลูบนะครับผม พอตอนฝึกตอนขอมือตอนช้อนมือมันจะได้ง่ายครับ พอพอถึงเวลาเราขอมืออย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเราให้เขาทำอะไรนะครับ ไปไหนแล้ว ตอนนี้ มันนิ่งครับผมผม พามันยืนอย่างเงี้ยครับผมจนว่ามันมันรู้แล้วครับผมว่า มันต้อง มันต้องยืนยังไงมันมันต้อง อยู่ยังไงเวลาอยู่ใกล้ผมนะครับผม เวลากดนั่งก็นั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลงแง่ครับผม เวลากดนั่งมันก็นั่งนะครับผม สามารถจับได้ทุกส่วนเวลายกแขนจับกดอะไรเงี้ยเขาก็จะ ไม่ขัดขืนเรานะครับ เขาจะไม่ขัดขืนเราสำหรับ พื้นฐานนะครับผมพื้นฐานก่อนที่จะฝึกนะครับผมก็ คุกคีกับเขาก่อนนะครับ คุกคีกับเขาก่อน ไม่ว่าจะเป็นหมาหมาโตหรือหมาเด็กนะครับผมก็ทำแบบนี้ได้นะผมก่อนที่จะฝึกคำสั่งเบื้องต้นนะครับนะ อันนี้สำหรับผมนะครับส่วนคอกอื่นหรือก็ฟาร์มอื่นผมไม่รู้นะครับหรือว่าเทคนิคแต่ละคนนะครับผมไม่เหมือนกันนะครับผมถ้ามีแบบมีที่เทคนิคดีๆนะผมก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำสอนผมได้นะครับ ใช่ไหมโอโต้ ก็จับนะครับผมก่อนที่จะฝึกจับขาจับอะไรเขาเนี่ย จับไปเลยครับผม ให้เขารู้สึกว่าเรา เราจับ แล้ว มันไม่เกิดอันตรายกับเขาเขาก็เชื่อใจเรานะ แบบแบบมองง่ายๆนะแบบพื้นฐานนะแบบแบบบ้านๆนะแบบ จับได้อะไรเงี้ยลูบจนถึงหางอะไรเงี้ย ลองยกมือดูเงี้ยนี่ ลองยกมือดูเงี้ย เออ พอฝึกต่อไปมันก็สามารถฝึกได้ง่ายนะครับผมเขาก็เชื่อใจเรา หูนี่ก็จะ ไม่ตั้งสักทีนะครับผมเพราะว่าดัด ดัดแล้วก็เขาก็แกะออกนะครับผมเพราะว่ามันฉลาดมากไอเนี่ย มาโอโต้ มาโอโต้ โอเคครับผมก็เผื่อบางช่วงบางตอนนะครับผมมีความรู้นะครับผมสำหรับ ทริคเล็กๆน้อยเล็กๆน้อยๆนะครับผมในการ เริ่มฝึกหมานะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับเนาะ ใช่ไหมโอโต้ นู <laughs> โอเคครับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มาพูดคุยนะครับผมกับพี่ๆน้องๆนะครับผมทุกๆท่านนะครับผมลองลองเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากผมไปไปลองทำดูนะครับผมแล้วก็ใครมีข้อเสนอแนะก็ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมแนะนำนะครับผมตำหนิผมได้นะครับผมก็ผมจะเอาไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะครับผมในวันต่อๆไปใน อี พี ต่อๆไปได้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมผมแล้วก็เจ้าออโต้นะผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไหม โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ